สวัสดีครับ สวัสดีครับ Apple Daily ประจำวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2559 นะครับ ก็บรรยากาศทิศทางการลงทุนวันนี้ทางฝั่งเอเชียในช่วงเช้าก็จะเห็นตลาดหุ้นจีนอาจจะปรับตัวลดลงแรงนิดหนึ่ง ลงไปประมาณ 2% กว่าๆหลักๆของหุ้นจีนวันนี้ที่ปรับตัวลดลงก็คือนักลงทุนขายตลาดหุ้นแล้วก็สวิตช์เงินเนี่ยไปลงทุนในตลาด อสังหาริมทรัพย์เนื่องจากมันมีการรายงานว่า ราคาอสังหาริมทรัพย์ในเซินเจิ้นแล้วก็ในเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยทิศทางปรับตัวค่อนข้างดี จริงๆในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยถ้าทิศทางปรับตัวดีนี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าหนี้ของจีนส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นการหนี้เป็นหนี้ลงทุนในอสังหาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทิศทางราคาอสังหาที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวบวกประเด็นหนึ่งของทางจีนเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็มีการสวิตช์เงินกันจากตลาดหุ้นออกแล้วก็ขยับเข้าไปเก็งกำไรในตลาดที่ดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจีน ส่วนเย็นๆวันนี้ทางจีนก็มีการปรับลดในส่วนของอัตราสำรองของธนาคารพาณิชย์นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่า ธนาคารก็วางเงินเป็นกองกลางน้อยลงเพื่อที่จะเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ย ไปเสริมสภาพคล่องไปปล่อยกู้ได้ ก็เป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบ การเงินของจีนนะครับวันนี้ก็ปรับตัว RRR ลงไป 0.5% ลงไปอยู่ที่ระดับ 17% นะครับ ส่วนช่วงเช้าเนี่ยในส่วนของวันนี้ส่วนใหญ่ก็ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาในของแต่ละภูมิภาคก็จะเป็น ดัชนีภาคการผลิตนะครับส่วนซึ่งช่วงเช้าเนี่ยของจีนเนี่ยตัว Markit PMI ภาคการผลิตเนี่ยของจีนนี่ก็กุมภาพันธ์ก็ออกมาได้ต่ำกว่าคาดนะครับตลาดคาดว่าอยู่ระดับประมาณสัก 49.4 ออกมา 49 ต่ำกว่าระดับ 50 ก็ยังถือว่าเป็นภาวะการผลิตที่ยังหดตัวอยู่ซึ่งมันก็ทิศทางการฟื้นตัวของจีนในเรื่องของภาคการผลิตมันก็ดูเหมือนก็กับมันก็ภาพรวมก็ดูเหมือนว่าก็ยังเป็นปัญหาของการชะลอตัวอยู่นะครับส่วน ทิศทางในช่วงเช้าถ้าดูจากค่าเงินจีนค่าเงินหยวนของจีนก็ถือว่าค่อนข้างจะนิ่งนะครับงั้นภาพรวมๆเหมือนตลาดก็ตอบรับในเรื่องของ PMI ของจีนที่ลดลงเนี่ย ไม่เยอะมากนักนะภาพช่วงเช้าเนี่ยตลาดการซื้อขายทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็ค่อนข้างจะทรงๆนะครับส่วน ทางสหรัฐเองวันนี้ก็ปรับตัวลดลงก็เป็นเรื่องของ ตัวเลข ทางเศรษฐกิจของเขาออกมาในวันนี้ก็ออกมาชะลอตัวตลาดหุ้นอเมริกาก็มีการแรงขายทำกำไรออกมางั้นภาพรวมๆเนี่ยในช่วงนี้เหมือนตลาดกำลังรอดูปัจจัยใหม่อยู่ว่าอาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาก็ทำให้ภาวะการซื้อขายวันนี้ของเราก็ทิศทางก็ชะลอตัว
ครับ
นะครับภาพรวมเป็นไงบ้างครับ
ครับสำหรับตัว SET Index นะครับวันนี้นะครับก็ปิดตลาดนะครับก็ลบลงมาติดลบลงมานะครับ 10.7 จุดนะครับก็ปิดที่ระดับ 1,332.37 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับก็กลางๆนะครับอยู่ที่ 3.5 หมื่นล้านบาทนะครับภาพของเซ็ตนะครับก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะครับก่อนที่จะอ่อนตัวลงในช่วงบ่ายนะครับก็เกิดเป็นแท่งเทียนทึบนะครับที่ มียอดสูงสุดเนี่ยเท่ากับวันก่อนหน้านะครับก็พร้อมกับเครื่องมือ RSI เนี่ยที่เริ่มจะหักลงนะครับก็แสดงว่าแนวโน้มดัชนีเนี่ยอาจจะมีการหักฐานสั้นๆได้นะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเราอาจจะแนะนำนะครับก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีหาจังหวะ rebound ถ้าเกิดมีจังหวะ rebound เนี่ยก็ให้ขายทำกำไรแล้วก็ลงมาซื้อกลับนะครับเมื่อย่อตัวเนี่ยก็โดยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,320 ถึง 1,325 จุดนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,340 ถึง 1,345 จุดครับ ส่วนตัว Sector Update นะครับวันนี้นะครับก็กลุ่ม อุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะครับก็ปรับตัวลดลงนะครับขณะที่ยังมีกลุ่มที่เป็นบวกก็ได้แก่กลุ่มตัวโรงพยาบาลแล้วก็มีกลุ่มท่องเที่ยวอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ยัง แข็งกว่าตลาดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อาจจะไปลองดูในกลุ่ม ICT นะครับก็ให้เก็งกำไรสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าดัชนีย่อตัวลงมาในหุ้นของตัว True นะครับก็มองว่าแนวโน้มราคาเนี่ยก็ยังแกร่งกว่าตัวเซ็ตอยู่นะครับก็จากประเด็นการลงนามร่วมความร่วมมือนะครับกับ 6 แบงค์เนี่ยเพื่อออกหนังสือค้ำประกันนะครับสำหรับใบอนุญาต 900 นะครับ ในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของส่วนของตัว SCB นะครับซึ่งมีประเด็นที่จะรับงานเป็นที่ปรึกษาให้กับกองทุน Thailand Future Fund นะครับวงเงินเนี่ยประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับก็คาดว่าจะช่วยหนุนให้ตัวรายได้ค่าธรรมเนียมของ SCB ในปีนี้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งนะครับ ต่อกันที่ตัวหุ้น Fast Trade นะครับก็ ตัวแรกเนี่ยเรามาดูกันที่ B-Land ก่อนนะครับก็วันนี้นะครับราคาเนี่ยก็ขยับบวกขึ้นมานะครับพร้อมกับเกิดได้แรงหนุนจากตัว volume นะครับที่ไหลเข้านะครับขณะที่ตัวสัญญาณ Indicator MACD นะครับก็พลิกตัดตัว Signal Line นะครับก็เกิดสัญญาณซื้อรอบใหม่นะครับ ก็ประเมินจากกราฟดูนะครับก็มองแนวต้านเนี่ยแรกเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1.46 บาทนะครับถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยเราก็มองเป้าหมายแนวต้านถัดไปอยู่แถวที่ 1.50 บาทครับ ส่วนแนวรับเราก็วางเอาไว้ที่ 1.40 บาทแล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ 1.38 บาทนะครับถัดมาคือตัว RS นะครับแท่งเทียนนะครับก็ดีดขึ้นนะครับผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันขึ้นมานะครับก็มีแรงหนุนจากสัญญาณ MACD นะครับที่ส่งสัญญาณซื้อต่อเนื่องนะครับก็ประเมินเบื้องต้นเนี่ยราคาเนี่ยก็คงยังน่าจะมีโมเมนตัมที่จะขึ้นต่อไปทดสอบตรงแนวต้านแถวบริเวณ 11.10 บาทครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ให้ไว้ที่ 9.90 บาทนะครับแล้วก็ให้จุดตัว cut loss เนี่ยเอาไว้ที่บริเวณ 9.50 บาทครับสุดท้ายคือตัวไทยคมนะครับไทยคมเนี่ยราคาหุ้นนะครับก็ดีดตัวขึ้นแรงเมื่อวานนี้นะครับพร้อมกับ volume เข้าด้วยนะครับก็แนะนำนะครับให้เล่นเก็งกำไรสั้นๆได้ต่อนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คาดราคามีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 30.50 บาทนะครับส่วนกรอบแนวรับเนี่ยเราก็อาจจะวางเอาไว้ที่แถวๆ 28.50 บาทนะครับแล้วก็มีจุด stop loss ที่ 27.50 บาทครับ
ในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับหากวันนี้เนี่ยตัว S50H16 นะครับเปิดหลุดแนวรับระยะสั้นบริเวณ 843 จุดลงมานะครับก็แนะนำเก็งกำไรในฝั่งสถานะ short ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยเปิดเหนือแนวรับดังกล่าวนะครับแล้วก็สามารถยืนระยะได้เนี่ยก็แนะนำอยู่เก็งกำไรในฝั่งสถานะ long นะครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะครับฝ่ายวิจัยก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ long ในตัว S50H16 อยู่นะครับเนื่องจากว่าตัว MACD เนี่ย ยังคงส่งสัญญาณบวกอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับวางกรอบแนวรับแนวต้านระยะกลางให้ที่บริเวณ 834 ถึง 875 จุดครับ แล้วก็มาต่อกันที่ในส่วนของ Earning Result นะครับเมื่อวาน True ก็ประกาศงบออกมานะครับบริษัทเนี่ยก็มีรายได้รวมงวดไตรมาส 4 นะครับที่ระดับ 3.2 หมื่นล้านนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.8% Q on Q นะครับจากผลประกอบการที่เติบโตโดดเด่นในของตัวของ True Mobile นะครับโดยเฉพาะรายได้ Non Voice ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามความต้องการใช้ Mobile Data นะครับโดยส่วนแบ่งตลาดรายได้ของ True Mobile เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 20.8% ในไตรมาส 4 นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ปี 57 เนี่ยที่ 17.8 แล้วก็ 19.6 ในไตรมาส 3 ปี 58 นะครับประกอบกับแรงหนุนจากการขายสินค้านะครับที่เพิ่มขึ้นตามความนิยมการใช้ iPhone ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับแต่ว่าหากเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนเนี่ยรายได้รวมก็ยังคงลดลงอยู่ 2.5% year on year นะครับหลักๆเนี่ยก็มาจากการเติบโตของกลุ่ม True Mobile เนี่ยที่ไม่สามารถชดเชยรายได้กับผลประกอบการของกลุ่ม True Vision แล้วก็ True Online นะครับที่หดตัวลงนะครับสำหรับตัว EBITDA นะครับในไตรมาส 4 เนี่ยก็อยู่ที่ระดับ 6,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 16.5% Q on Q แล้วก็ 10.5% Year on Year นะครับจากการเติบโตที่แข็งแกร่งของรายได้ในกลุ่ม True Mobile เนี่ยซึ่งสามารถชดเชยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นนะครับอันเกิดจากการเร่งขยายโครงข่าย 4G แล้วก็ 3G แล้วก็ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตนะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ส่งผลให้ไตรมาส 4 นะครับบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 399 ล้านนะครับก็ปรับตัวลดลง 62% Q on Q แล้วก็ลดลง 78% Year on Year ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อคืนวานนะครับประมาณทุ่มกว่าๆก็บอร์ดก็ได้อนุมัติการออกใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ ที่โอนสิทธิ์ได้ก็จะเป็น TSR นะครับจากเดิมเนี่ยที่มันจะเป็นหุ้นเพิ่มทุนนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น TSR แทนนะครับในจำนวนที่คำนวณจากเงินวงเงินประมาณ 60,000 ล้านนะครับก็จะได้จำนวนหุ้นเนี่ยไม่เกิน 15,000 ล้านหุ้นนะครับ ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมนะครับตามสัดส่วน RO นะครับโดยไม่คิดมูลค่านะครับวิธีการคำนวณราคาใช้สิทธิ์เนี่ยจะเท่ากับ 90% ของราคาซื้อขายเฉลี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 3 มีนา ปี 59 ถึงวันที่ 30 มีนาปี 59 นะครับตัวนี้เนี่ยตัว TSR เนี่ยจะมีอายุไม่เกิน 2 เดือนนะครับตั้งแต่วันที่ออกใบแสดงสิทธิ์นะครับนอกจากนั้นก็ True ก็ออกอนุมัติจ่ายปันผลนะครับเป็นบางส่วนนะ ปันผลบางส่วนนะครับในอัตรา 200 ต่อ 3 นะครับ200 หุ้นเดิมเป็นต่อ 3 หุ้นต่อ 3 หุ้นปันผลใหม่นะครับคิดเป็น 0.06 บาทนะครับแล้วก็จ่ายปันผลบางส่วนนะครับเป็นเงินสดอีกแล้ว 0.00667 บาทนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็รวมก็จะเป็น 0.06667 บาทนะครับคิดเป็นประมาณ 10% 9% กว่าๆนะครับก็จะปิดสมุดทะเบียน หุ้นเพื่อกำหนดสิทธิ์ในการได้รับ TSR แล้วก็ปันผลนะครับในวันที่ 22 เดือนเมษายนนะครับ ด้วยภาระต้นทุนค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ 1,800 แล้วก็ 900 นะครับที่สูงถึงระดับทั้ง 2 ใบนะครับของ True เนี่ยสูงถึงระดับ 1.16 แสนล้านบาทนะครับส่งผลให้แนวโน้มผลประกอบการ ของ True เนี่ยก็ยังจะเป็นลบต่อไปอีกประมาณ 4-5 ปีนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับมาจ่ายปันผลได้ตามที่ตลาดคาดนะครับตลาดเนี่ยคาดไว้ว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย True จะกลับมาจ่ายปันผลเป็นปกตินะครับแต่ว่าจากการประมูลคลื่นดังกล่าวเนี่ยทำให้มีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ประกอบกับภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับฝ่ายวิจัยก็ยังคงคำแนะนำขายนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายปี 59 ที่ 6 บาทครับ
ครับก็ภาพรวมวันนี้ตลาดก็มีการปรับฐานมานะครับภาพรวมๆก็เหมือนตลาดก็ยังขาดปัจจัยใหม่ที่เข้ามาหนุนนะครับหลังจากที่การประชุม G20 ก็ไม่มีบทสรุปอะไรที่ชัดเจนนะครับในส่วนของผลประกอบการก็เริ่มทยอยออกมานะครับตลาดก็เหมือนกับยังไร้ปัจจัยใหม่ที่เข้ามาหนุนอยู่นะครับโดยภาพรวมๆวันนี้ในส่วนของตัวเลขดัชนีเศรษฐกิจไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมเดือนมกราคมมันก็ออกมาชะลอตัวลงนะครับแล้วก็เบื้องต้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมายอมรับว่าในส่วนของไตรมาสหนึ่งเนี่ยในเรื่องของการบริโภคการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันดูเหมือนยังชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นทิศทางในส่วนของการปรับตัวเลข GDP ของไทยลงเนี่ยก็คาดว่าทางธปท.ก็น่าจะมีการปรับลงในปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับซึ่ง ในปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด23 มีนาคมจะมีการประชุมกนง.เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าทิศทางเศรษฐกิจไทยยังชะลอตัวลงก็มีโอกาสที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ย นโยบายลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวในแง่ของส่วนช่องว่างของดอกเบี้ยนโยบายของเราเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อมันก็ยังมีอัตรามีช่องว่างทำให้ยังสามารถที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงได้นะครับภาพรวมๆตลาดก็คงอยู่ระหว่าง การปรับฐานนะครับโดยแนวรับที่เรามองไว้เนี่ยจะมีอยู่2จุดก็คือ 1,330 กับ 1,320 จุดก็แนะนำให้ทยอยซื้อในช่วงที่ดัชนีอ่อนตัวลงมานะครับโดยกรอบแนวต้านระยะสั้นบริเวณสัก 1,340 1,350 เนี่ยตลาดคงยังผ่านไปไม่ได้เพราะในแง่ของปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันก็ยังเข้ามา support ได้ไม่เยอะในช่วงสั้นนี้ก็อาจจะหาหุ้นที่มีสัญญาณบวกระยะสั้นทางเทคนิคอย่างที่คุณโน้ตบอกเนี่ยเก็งกำไรไปก่อน นะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้ก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ